สวัสดีครับ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้เมนูแนะนำเป็นแกง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ นี่ครับ ผมจะแกง ยี่สิบสี่ เดือนใส่ปลาแห้งนะครับ วัตถุดิบก็มีแน่นอนครับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ พริกแกงนะครับ นี่พริกแกง พริกแกงเหลือทำน้ำพริกอ่อง เราก็มาทำต่อ ใบมะกรูดฉีกนะครับ นี่ใบมะกรูดฉีกนะครับ ดมดูครับ ไม่เชื่อ ดมดู แล้วก็ปลาแห้งนะครับ เป็นปลาเค็มนะครับ นี้แช่น้ำล้างน้ำนะครับ เพื่อลดความเค็มลงไปนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผักคุณปอยอนะครับ ผักอีตู่นะครับ นี่ครับ ผักอีตู่ ดมดูครับ ไม่เชื่อ อ่า นี่ครับ ผักอีตู่ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ น้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้องมีหม้อนะครับ นะครับ หม้อนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ หม้อนะครับ โอ้โห หม้อไหม้นะครับ หม้อไหม้ครับ เติมน้ำครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ ผมจะใส่น้ำนี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ของแท้ครับ การสันดาบของความร้อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่พริกแกงนะครับ ก็เพื่อจะไม่ให้เสียเปล่า ผมก็จะใส่หมดเลยนะครับ เหลือเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับ นี่ครับ ใส่เลย เห็นไหมครับ ผมจะไม่ใส่กะทิ ไม่ใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับ <coughs> ความอร่อย <coughs> การันตี <coughs> นี่ครับ แล้วก็มาขูดใส่ไปเลยครับ จะไม่ใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราก็รอให้มันเดือดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ แกงกันง่ายๆครับ อย่าแกงยาก คัด <coughs> โอ้โห คติการกินก็คือกินง่ายๆ ตายยากๆ นะครับ แล้วก็ให้พริกแกงมันหอมๆนิดนึง แล้วเราค่อยใส่ปลานะครับ มันจะเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ พอน้ำเริ่มงวดมาสักหน่อยเราก็แน่นอนเลย เราใส่ปลาลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ปลานี่ผมก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไป ล้างเพื่อลดความเค็มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเผลอใส่เครื่องปรุงลงไปอีก มันก็จะเค็มหนักไปใหญ่ นะครับ เพราะว่าบางคนนี่ก็ ติดนิสัย ไม่ชิมก่อนปรุงนะครับ ถึงเวลาก็จบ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  ทีนี้โซเดียมมันก็จะเยอะ พอโซเดียมเยอะ ระบบในร่างกายมันก็จะรวน นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่ให้เสียเวลานี่เลยครับ นี่นะครับ นี่ดูนะครับ สับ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  ผมจะใช้วิธีการสับนะครับ สับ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 แล้วก็หั่นลงไปเลย นี่ครับ ง่ายๆ ทำมันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้นะครับ ปากเราเอง ทำยังไงก็ได้ นี่ครับ ง่ายๆ อ่า เขาบอกว่า ปีปีหนึ่งอ่ะ คนเราต้องกิน ดอกให้ครบนะครับ มีดอกอะไรมั่ง มีดอกสโหน ดอกแค ดอกขจร แล้วก็ดอกกล้วยนะครับ ดอกกล้วยก็คือปีนี่นะครับ ดอกกล้วย นะครับ จะเป็นเหมือนยา เติมน้ำลงไปนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เติมน้ำเร่งไฟ เติมน้ำแล้วก็เร่งไฟ ก็สับไปเลย ง่ายๆครับ ทำกับข้าวอย่าทำยากครับ ถ้าทำยากแล้วมันจะ ไม่รู้นะ ผมชอบทำง่ายๆ จะได้กินง่ายๆ ถ้าทำยากมันก็กินยากกว่าจะได้กิน ตอนแรกผมว่าจะตำนะเนี่ย แต่ถ้าตำมาผมกินได้คนเดียว เพราะว่าเวลาผมตำปีผมจะตำเผ็ดมาก แฟนไม่ได้กินด้วย แต่ถ้าแกงนี่กินได้หลายคน ว่าวันนี้หุงข้าวไม่ได้นึ่งข้าว ถ้านึ่งข้าวผมก็จะทำอีกเมนูหนึ่ง เนี่ยนะครับ ซื้อมาจากตลาดหัวละสิบบาท นี่นะครับ เอาแต่ปีนะครับ นิ้วไม่ต้องเอา นะครับ ก็คนคน เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้ประมาณสักสามนาทีแล้วเราค่อยมาปรุง นะครับ เดี๋ยวความมันของหัวปีก็จะออกมา เราไม่ต้องใช้กะทิ เพราะหัวปีมีความมันในตัวอยู่แล้ว มีน้ำนมอ่ะง่ายๆปิดไว้สองนาทีสามนาที ครบสองนาทีแล้วเราก็มาเปิดปรุงนะครับ เราก็ต้องชิมไว้ก่อนว่า พริกแกงมันเผ็ดประมาณไหน แล้วก็จะได้ตัด ได้ถูก อันดับแรกก็ ใส่คนอร์ก้อนไปเลยครับ จริงๆใส่ตั้งแต่ผัดพริกเลยก็จบนะพี่น้อง เกลือครับ รู้สึกว่าเผ็ดมากก็ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลญี่ปุ่นลงไป นี่คือน้ำตาลญี่ปุ่นนะครับ น้ำตาลญี่ปุ่น ผงปรุงรส ใส่เยอะๆ อร่อยเยอะ ล้างช้อน แล้วก็ ทำการกวน เราก็ใช้ทัพพีนะครับ ในการมนุษย์แกงนะครับ มนุษย์หรือว่าคนนั่นเอง คนไปครับ ขนอน่าจะละลายแล้วเราก็ชิมครับ นี่ครับ เวลาชิมก็พยายามฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ กินร้อนช้อนกูนะครับ ช้อนมึงมึงก็ถือนะครับ ช้อนกูกูถือนะครับ ผมไม่เคยกินแกงอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดอีกประมาณ หนึ่งนาที เราก็จะได้โรยผัก เมื่อครบเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เราก็เปิดนะครับ โอ้โห น้ำมันก็จะโมโหนะครับ คุณดูสิครับ โมโหอย่างแรงเลย ปุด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  นี่ครับ สีสันมาเลย นี่คือผลของการที่ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่กะทินะครับ เพราะว่าความมันของปีกล้วยมันมีอยู่แล้ว มันจะมันนะครับ เห็นไหม จะออกสีขุ่นๆนะครับ เป็นน้ำนม น้ำนมกล้วยประมาณยางกล้วยอะครับ ครับ เนี่ยครับ เราก็ใส่ อีตูลงไปนี่ครับ ที่เราล้างมาแล้ว ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะให้ดีเราปิดแก๊สเลยก็ได้ เดี๋ยวเราใส่ผักอีตูลงไปใช่ไหมแล้วเราก็ ปิดแก๊ส ปิดฝาหม้อเลย มันก็จะหอมสุดๆผมปิดแก๊สแล้วนะ นี่ครับแล้วก็โรยลงไป โรยทั่วๆใส่เยอะๆครับอันนี้ก็ปลูกเองนะครับปลูกในสวนนี่แหละ อันไหนปลูกเองได้ก็ปลูกครับอันไหนซื้อได้เขาก็ซื้ออันไหนซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ง่ายๆนี่ครับ นี่ครับถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆใส่วุ้นเส้นลงไปอีกหน่อยนี่สุดยอดเลย นะครับ ปิด ปิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าครับพอเราปิดให้พอให้ผักอีตูยุบนิดนึงนะครับนี่เราก็เปิดมา หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เนี่ยครับหน้าตา เห็นไหมครับ มันเป็นแกงบ้านๆนะครับ จริงๆนะนี่ถ้ามีเวลาผมก็จะตำ โขลกพริกแกงเอง แต่พอดีเพิ่งเลิกจากงานมา นี่ครับเนื้อปลา นี่ครับ เพื่อนๆเราลองทำทานก็ได้นะครับเมนูง่ายๆสไตล์ Bank Riverkok นี่อย่าลืมนะครับถ้าใครมีวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นใส่ด้วยนี่จะอย่างนี้เลยครับ สุดยอดครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามให้กำลังใจ เดี๋ยวเมนูต่อไปมีเวลาเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ขอบคุณครับ